ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังเป็นช่วงเก็บเกี่ยวโชคลาภผลประโยชน์ที่ได้รับจากผลบุญกุศลอะไรก็ว่าไปเนี่ยโกยเต็มที่ได้ดีนะครับแล้วก็จะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงิน
หนึ่งนิดหนึ่ง อืม อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณนิกครับ ออฟทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับดวงชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมนี้นะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆให้กับเราสองคนด้วยครับ
ทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิดนะครับหัวข้อแรกเรื่องเด่นประจำเดือนนี้สนับสนุนรายการโดยคอร์สออนไลน์วางแผนชีวิตวางแผนธุรกิจวางแผนการมูด้วยโหราศาสตร์ไทยนะครับมีสองเรื่องคือพื้นดวงบริหารจัดการโครงสร้างหลักของชีวิตทั้งชาติภพหรือเรียกว่าวาสนาชีวิตนะครับก็จะแบ่งเป็นเรื่องของ SWOT เหมือนวิเคราะห์ SWOT จุดแข็งจุดอ่อนโอกาสอุปสรรคในพื้นดวงคุณนะครับพูดถึงดาวนพเคราะห์ทั้งสิบดวงดาวไหนดีดาวไหนเสียดาวไหนดีก็แปลว่ามีจุดเด่นเรื่องนั้นดาวไหนเสียก็มีข้อบกพร่องเรื่องนั้นอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็มีเรื่องของวางแผนอนาคตเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นปีหน้าปีนี้อายุเท่านั้นเท่านี้เดือนไหนปีไหนจะเกิดอะไรบ้างควรทำหรือไม่ควรทำอะไรอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของดวงจรห้าวิธีด้วยกันนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ใน ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ก่อนอื่นครับขอบคุณสำหรับทุกแรงใจทุกแรงเชียร์นะครับที่ทำให้พวกเราถึง ห้าหมื่น Subscribe นะครับขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับเราทั้งสองคนก็พยายามที่จะทำในสิ่งฟังยากเป็นเรื่องที่ฟังง่ายนะครับให้มันสนุกสนานดูไม่เคร่งเครียดนะครับก็อันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเชียร์ช่วยสนับสนุนเรานะครับยังไงฝากติดตามกันต่อๆไปด้วยนะครับ
เรื่องเด่นประจำเดือนนี้ก็จะเป็นเรื่องของพฤหัสเพ็ญในช่วงต้นเดือนแรกแล้วก็ช่วงครึ่งเดือนหลังจะเป็นเรื่องของการเคลียร์หนี้เคลียร์สินเคลียร์อุปสรรคตามเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวใครต่อใครหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าช่วงครึ่งเดือนหลังในปัญหาจุกจิกเยอะนิดหนึ่งแต่ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังเป็นช่วงเก็บเกี่ยวโชคลาภผลประโยชน์ที่ได้รับจากผลบุญกุศลอะไรก็ว่าไปเนี่ยโกยเต็มที่ได้ดีนะครับแล้วก็จะมีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินโดยเฉพาะคู่ครองคนรักหรืออะไรก็ตามแต่จะมาช่วยเหลือเรื่องการเงินส่งผลให้โชคลาภที่จะได้จากเรื่องงานบุญสายบุญอะไรเนี่ยมันขับเคลื่อนได้แรงขึ้นพฤหัสเป็นลาภะและเป็นพฤหัสเพ็ญไง
เรื่องเด่น อ่านิดหนึ่งนิดหนึ่ง อืม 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 อืม
พฤหัสเต็มดวงเลงกับอาทิตย์เนี่ยอยู่ในภพลาภะช่วงครึ่งเดือนแรกอะช่วงนี้ก็เหมือนกับได้กุศลผลบุญจากสิ่งที่ทำผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคอาจจะไม่ได้มาเป็นเงินโดยตรงแต่เป็นผลประโยชน์เป็นดีลอะนึกออกหรือข้อเสนอหรืออะไรที่พฤษภต้องรีบตอบรับเซเยสเอาไว้ก่อนที่จะหมดเขตหลังสิบแปดตุลา
อืม อ่า อ่า
อ่านะครับ
ช่วงครึ่งเดือนแรกอย่างที่คุณนิกบอกดาวค่อนข้างจะมีกระแสการตีโกนดีนะเพราะตัวเองนี่ตำแหน่งตีโกนหลักนะภพปุตตะแล้วก็ในภพสุภะที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นโปรเจกต์อะไรที่จะทำแม้ตัวเองจะดูแล้วมีมฤตยูเป็นกุมรักอยู่นะมันก็อาจจะมีความปุบปับฉับพลันเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มีโอกาสที่เข้ามาทำให้พฤษภมีพลังจิตพลังใจนะคว้าไว้ทุกอย่างนะครับเพราะยังไงเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคแน่นอนนะในครึ่งเดือนแรกก็ยังไงเป็นกำลังใจให้นะครับการงานนะครับสนับสนุนรายการโดยการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับค่า
ครับ อืม
เอฟ ที ขึ้นแล้วนะสี่บาทเจ็ดสิบสองสตางค์นะครับเกือบห้าบาทนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเงินไว้นะหรือว่าฝากแบงก์มันก็เป็นเรื่องของความไม่งอกเงยนะเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าใครมีความพร้อมแนะนำลงทุนการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับสามปีห้าปีคุ้มทุนแล้วแต่ระบบ warranty ไปอีกยี่สิบห้าปียาวๆนะยี่สิบกว่าปีที่เหลือเนี่ยหลังจากคุ้มทุนแล้วถือว่าเป็นโบนัสมากๆเลยยิ่งกว่าใดๆเลยนะครับเพราะว่าลองบวกลบคูณหารดูแล้วกันนะเงินที่จะต้องไปจ่ายค่าการไฟฟ้าทุกเดือนหลังจากที่คุ้มทุนเนี่ยก็เอามาบริหารจัดการชีวิตได้ต่างๆมากมายเลยนะครับเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เรียกว่าน่าลงทุนมากๆเลยไม่มีเสียเลยนะครับก็มีความพร้อมแนะนำเลยนะครับสนใจก็ยินดีให้คำปรึกษาและติดตั้งทั่วประเทศ inbox มาได้ในเพจโหรวาพยากรณ์นะครับ
คือช่วงต้นเดือนแรกเนี่ยทำอะไรใหม่ๆ
อ่า
เริ่มต้นอะไรใหม่ๆริเริ่มความคิดสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆ
อืม อืม อืม
เป็นสตาร์ทอัพเป็นอะไรก็ตามแต่เนี่ยมีทางเปิดได้ดีไง
อืม
มันจะมีไอเดียพลุ่งพล่านพลั่งพลู
ใช่ อืม
อยากทำนู่นทำนี่ อยากตกแต่งร้าน
อ่า
อยากติดต่อคนนั้น อยากจะอะไรแบบสารพัดจะแบบว่าว้าวอ่ะ inspiration แรงบันดาลใจเยอะ
อ่า ได้ดิวได้ดิว อ่า
เพียงแต่ช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยปัญหาเยอะ ไอ้ที่คิดไว้ช่วงครึ่งเดือนแรกกูอาจจะไม่มีอารมณ์ทำอีกต่อไปถ้าไอ้ความเป็นอริมันคือการอริที่ก่อร่างสร้างตัวในสิ่งที่คุณสร้างวิมานไว้แต่เอามาลงโลกความจริงแล้วเนี่ยมันเลยเหนื่อยเริ่มแรกอันยังโอเคแต่ถ้ามันเป็นปัญหาชาวบ้านเนี่ยมันก็เลยกลายว่าอ่ะกูก็ลืมเรื่องที่กูเคยคิดฝันเอาไว้ต้นเดือนแล้วพอปัญหาชาวบ้านมันเข้ามาเยอะเนี่ยเออนะพฤษภก็พร้อมโอบรับอยู่แล้ว
อ่า เออ ตัวเอง คิดไว้อ่า เออ อ่า ทำไว้อ่า ผู้ดูแลทุกสรรพสิ่งนี้ก็ต้องวางใจให้ถูกที่นะปัญหาเราปัญหาเขาปัญหาใครก็ดูแลกันให้ถูกที่แล้วกันนะว่าอยากจะช่วยก็ต้องดูกำลังตัวเองด้วยนะเพราะว่าพฤษภก็หนักหนาสาหัสนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตัวเองก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วกันนะครับ
เรื่องการเงินนะครับ สนับสนุนรายการโดยเบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หก สอง สาม สอง หก ห้า นะครับ แปดหก นำหน้าจะถูกโฉลกกับพฤษภช่วงนี้ที่ทำงานสายมูเตลูสายหมอดูนะครับ หรือศาสตร์เร้นลับต่างๆ แปดหก คุณก็จะได้วิชาเร้นลับบางอย่างที่มูได้มูถูกจริตอะไรเงี้ยขายของได้หลายสิ่งเลย
อืม อืม
ทั้งของวัตถุมงคลศาสตร์ความเชื่อก็ได้ หรือจะเป็นสินค้าจากโซนจีนญี่ปุ่นก็ได้นำมาขายที่เมืองไทย หรือสร้างบ้าน รีโนเวทบ้าน หรือทำอสังหาขายคนจีนก็ได้ ถ้าใครมาสายอสังหาเนี่ยสามารถดึงดูดลูกค้าคนจีนได้ดีถ้าใช้เบอร์นี้นะครับ
อ่า
ท้าย สองหกห้า คือเงินและโอกาสที่เข้ามามากมาย เราจะปิดเอาไว้ไม่ให้ออก
อืม
เหมือนปีเสียที่ดูดเข้าอย่างเดียวไม่ให้ออกนะครับ
อืม อ่า
สนใจติดต่อมาได้ ไลน์ at เอ็น ไอ ซี สาม มหกสามหก นะครับ หลังจากวันที่
เอา
สาม ตุลาคมเป็นต้นไปเนี่ยดวงการเงินเรียกว่าฟ้าเปิดดวงเปิดมากๆ
อืมอืม
เพราะดาวการเงินเข้าภพปุตตะเป็นมหาอุด
อืม
อ่ามีช่องทางการเงินใหม่ๆที่ดูแล้วมันแบบว่ากระตุ้นให้เราน้ำเดินนะฟังแล้วแบบโอ้โหน่าทำมากว้าวมาก
อ่า เออ เออ
เกิดจุดติดโอ้โหคือเขานำเสนอไอเดียอะไรมาเนี่ยแค่ฟังนี่ของกูขึ้นไม่ต้องกินกระท่อมนึกออกไหมมันมองเห็นความเป็นไปได้ในทุกๆช่องทางขยันแม่คึกแม่โอ้โหดาวอังคารมาจากภพปัตตนิมีคนช่วย
เป็นไปได้อืม ในทุกอย่างอืม เออ อ่ามีคนช่วยด้วยอ่า
อ่ามีคนเปย์มีผัวมีแฟนมีอะไรก็ตามแต่เนี่ย
อืม อ่า
มาช่วยมาเปย์เปิดทางให้เอาเงินไปลงทุนในการทำสิ่งต่างๆได้นะครับ
สนับสนุนทุกช่องทาง อ่า
และมันทำมุมดีกับดาวพฤหัสที่เป็นลาภะอีกแปลว่าอะไรอยากทำบุญกฐินก็มีคนเปิดทางให้ทำง่ายขึ้นไม่มีเงินทำก็มีคนออกเงินทำให้แต่บุญเราเอาทั้งบุญทั้งงานช่วงนี้มีคนเปิดเยอะนะครับและยิ่งทำบุญช่วงนี้จะยิ่งได้โชคได้ลาภพฤหัสเพ็ญไงแต่โชคลาภจากดาวพฤหัสมันมาหลายอย่างมันอาจจะเป็นอะไรช่องทาง
ใช่ อืม อ่า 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 เรียกว่า เป็นสิ่งของเป็นอ่าช่องทางการทำมาหากินหรือว่าคนที่มามี
ช่องทางหาเงิน ช่องทางการขายมีคนเปิดหน้าร้านให้มีคนทำเว็บไซต์ให้มีอะไรที่มันเป็นขุมทรัพย์ที่
อืม อืม
อาจจะนำไปสู่ความรวยในอนาคต
การเงินครึ่งเดือนแรกนี่ถือว่าเมามันมากก็ถือว่าก็มีโอกาสที่จะได้ทำนู่นทำนี่เลยแหละแต่ว่าพอครึ่งเดือนหลังก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันก็มีโอกาสที่จะสะดุดติดขัดเพราะว่าในความก็ต้องระวัง
นะครับ ดาวดาวอลิเยอะเหลือเกินนะแต่ก็เป็นช่วงที่เหมาะกับการกู้นะอลิเยอะเหลือเกินนะช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ได้ถึงเวลาสะสางหนี้สินหรือสร้างหนี้เพิ่มอะไรก็ไม่รู้แต่มันจะมีเรื่องของหนี้สินเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงครึ่งเดือนหลังถ้ามีบ้านก็อาจจะเอาบ้านไปใช้หนี้
อ่า คือถ้าอ่า นะ
อ่าเอาไปจำนองไปอะไรก็ว่าไปหรือกู้ซื้อบ้านก็จะผ่านง่ายในช่วงครึ่งเดือนหลัง
อ่าเกี่ยวกับอสังหานะอืม ความรักสนับสนุนโดยยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านะครับใครที่เขาเรียกว่ามีความทุกข์และกำซวงนะครับอกหักรักคุดนะครับช่วงนี้นี่แนะนำนะครับใช้ยาหม่องตาฤาษีขี่เต่านะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าใช้แล้วสติมาปัญญาเกิดเลยนะเพราะรู้สึกว่ามันจะทำให้เกิดความรู้สึกงงงงวยงวยอยู่เศร้าๆอยู่นี่ก็คือมีสติขึ้นมาทันทีนะครับแต้มให้ถูกที่นะครับสติมาแน่นอนแล้วลองดูสีนะครับสีแห่งดาวศุกร์นะฮะออกสีฟ้า
อืม สีเทอร์คอยเทอร์คอยเออ
เขียว turquoise พลังแห่งความรักจะเกิดนะแต้มให้ถูกที่สติมาปัญญาเกิดนะแล้วก็เขาเรียกว่าความรักตัวเองเกิดขึ้นทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยหายเป็นปลิดทิ้งนะในเรื่องของความทุกข์ความเศร้าแนะนำนะครับสี่สิบห้าบาทสามกระปุกขึ้นไปนะครับอ่าส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ
โอ้ สามกระปุกอ่า นั่น
ก็ยังไงติดต่อมาได้ครับ
ครับ
inbox เพจโหรวาพยากรณ์ครับ
เรื่องความรักก็ช่วงนี้ให้คนรักให้แฟนอาจจะไม่ใช่แฟนแต่ว่าที่แฟนกึ่งกึ่งแฟนอะไรก็ตามแต่ที่มันมีความรู้สึกมากกว่าเพื่อนนะจะนำหน้าชีวิตเราแต่ว่าอะไรนำหน้าชี่วิตเรา
และเรา อืม อ่า นี
ให้เขาเปิดทางเป็นผู้นำให้ไม่ว่าจะทำอะไรช่วงนั้นเขาจะนำเราได้ดี
เปลี่ยนกุยกุยทาง ช่วงนี้ไอเดียเยอะด้วยไอเดียเยอะ
เกิดไอเดียและแต่ยังไม่รู้จะทำอะไรกับมันดียังวาง
อ่า
step
อ่า
ขั้นตอนไม่ได้ก็จะมีคนช่วยโดยเฉพาะเพศตรงข้ามแฟนหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยเปิดทางให้ให้ทำได้สำเร็จราบรื่นขึ้นนะครับแล้วก็ความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นอยู่เยอะมากเจอใครก็รักไปหมดช่วงนี้เจออะไรใหม่ๆมันจะเจริญหูเจริญตานึกว่ามันพร้อมเริ่มต้นใหม่จะเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมหรือจะเริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ก็ไม่รู้แต่มันมันจะพร้อมเริ่มต้นใหม่
ดี อ่า เดี๋ยวดูก่อน มีเสน่ห์มีเสน่ห์ คนนี้มีคู่แล้วก็ถือว่าคู่ดีนะเดินนำหน้า
เพียง นำพาดีแล้วคู่ก็เปิดทางเรื่องบุญด้วยนะคู่เป็นองค์เกณฑ์ให้พฤหัส
support นะ เดิน เรื่องบุญเรื่องบุญอ่า
คู่เปิดทางเรื่องบุญเกื้อหนุนให้ทำบุญง่ายขึ้น
เรียกว่าความรักก็โอเคแหละนะดูแล้วก็มีคนที่สนับสนุนดีแม้จะว่าช่วงปลายปลายเดือนก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะ
ปลายเดือนอาจจะมีปัญหาเยอะไง
ยังไงก็ค่อยๆเคลียร์นะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ